สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆหวยนะครับ ช่องหวยลาวทุกๆท่านกันเลยนะครับเนาะ นะครับ ก็สำหรับในโค้งสุดท้าย ตัวลูกตัววิ่งนะครับ ตัวเดียว6เนี่ยมีปัญหากับเลข6เลข9อีกแล้วครับผมเนี่ย <laughs> ผลออก3 9 1 2 5 9เนาะมีเด่น1เด่น2อยู่ทำไมไม่เน้นเด่น1เด่น2ไปเน้น6ทำไมล่ะ นะครับ พลาดไปนะครับเนาะนี่แหละนะครับเนาะเนี่ยเอา6กับ9นะผมก็ลังเล มันจะเป็น6หรือจะเป็น9ดีไปตัด9ทิ้งไปนะเป็นไงล่ะนะครับเนาะถ้าจับมานี่ก็ไม่แน่นะอาจจะเข้าตัวเด่น3ตัวเลยนะครับอ่ะก็เข้าบ้างหลุดบ้างนะครับก็นี่แหละตัวเจาะเนาะเสียดายเนาะ14 16 18เนี่ยแต่บางท่านนี่ก็นะครับเห็นผมให้เด่น6เด่น2เด่น1ซึ่งก็ไปบังเอิญนะครับเนาะ
16 กรกฎาคมเนาะก็ขอให้เข้า
ไปฟูเข้านะครับเนาะ บังเอิญไปที่ไปชนกันนะครับกับในที่ผมให้ไป เม็ดเดียวเนี่ย ผมเกือบลืมแล้วเนาะที่ผมให้ไป <laughs> นั่นแหละนะครับผมว่าบางทีบางอย่างเนี่ยมันไม่ได้มา ใช่มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่ๆนะครับนั่นแหละที่เลข CMC เนาะหล่นใส่ขาผมนะครับเนาะหล่นใส่เนี่ยแต่อันนี้ผม CMC ลงมานะครับแล้วก็เลยนะครับมัน2ตัวนี้นี่21เนี่ยกับ27เนี่ยเลข1กับเลข7มันก็คล้ายกันนะครับนั่นแหละก็โชคดีกันไปนะครับแล้วก็จะมีอีกอันนึงซึ่งผมลงไปให้นะครับในที่เพจเนาะลองไลฟ์สดนะครับเลขธูปนี่นะครับเลขธูป เนี่ย ก็มาบังเอิญนะครับชนกันกับในเลขธูปอีกเอ้าวันนี้ผู้ใดบ่ติดจักสิวัดตั้งใดละบัดนี้ <laughs> เนี่ยเลขธูปนี่ที่จุดให้นะครับ ก็ในเพจชัยดวงเฮงนะครับในงวดถัดไปก็เลขธูปก็ลงในที่เพจแล้วกันนะครับเนาะครับมีอะไรก็ไปทักทายคุยกันได้นะครับในที่เพจชัยดวงเฮง นั่นแหละนะครับเนาะเนี่ยเลขธูปเนี่ย มาชนกันกับเม็ดเดียวเนาะบังเอิญนะครับเนาะเกือบไปแล้วเนาะเลขธูปนี่512นี่ก็ยังมี5อยู่เนาะเนี่ยไปออกข้างหน้าตรงนี้เนาะ เนี่ยไม่เลื่อนมาออกข้างหลังเนาะถ้าเลื่อนออกมาออกข้างหลังนี่โอ้ยไม่แน่นะจะได้เฮก่อนหวยไทยจะออกนะครับในคลิปนี้ก็อาจจะมีเสียงฝนเนาะชลบุรีฝนตกนานแล้วนะครับนั่น ฝนตกนานแล้วนะครับช่วงนี้ยังไม่หยุดเลยก็มาดูกันในสูตรไหนที่เข้าบ้างนะครับ ใครถูกก็นำเงินไปทำบุญเลยเด้อนะครับเนาะผู้ใดถือเลขนี่ก็นำเงินไปเฮ็ดบุญเลยนะครับเนาะผู้ใดว่าอยากเฮ็ดบุญนี่หรือผู้ใดเฮ็ดบุญแล้วนี่ใครที่อยากจะฝากผมไปทำบุญนะครับแต่ผมก็ทำไปเรื่อยนั่นแหละนะครับเนาะนี่แหละ เลขบัญชีนี้นะครับบัญชีสนับสนุนช่องนะครับเนาะ ส่วนหนึ่งผมก็ทำบุญเรื่อยๆนะครับเนาะก็ติดตามได้ในที่เพจชัยดวงเฮงนะครับนี่แหละกรุงไทย หรือไม่สะดวกก็นำไปทำบุญกันเลยเด้อนะครับเนาะเอาที่สะดวก นะครับของสมาชิกเลย บอกแกงเสียงฝนแล้วบัดนี้นะครับเนาะอ่ะก็จะมีในที่ในสูตรที่เข้าไหม สูตรนี้นะครับสูตรนี้เข้าแล้วเนาะ นี่ก็จะเป็นในสูตรที่แยกออกมาจากสูตรนี้แหละ ซึ่งในสูตรนี้ในงวดที่แล้วเนี่ย ไปไม่ถึง59เนาะ <laughs> ถึง58นะครับ เนี่ย สูตรที่เข้า99ในงวดที่แล้ว ในงวดนี้ก็เป็น58นะครับเนาะเนี่ย ไปบ่ฮอดฝันนะครับเนาะ <laughs> สูตรนี้ แต่ก็ยังมาเข้าในสูตรนี้เนาะเนี่ย มันจะลงควบคู่กันนะครับกับในสูตรนี้ ซึ่งตัวเด่น58มาจากนี้แหละ เนี่ย นะครับเนาะเนี่ยก็ยังเข้านะครับก็ยังเฮงยังปังกันเหมือนเดิมเนาะสำหรับในสูตรนี้งวดที่แล้วเข้าแค่เด่น9นะครับเนาะ งวดนี้เข้า59เต็มๆเลยเนาะสำหรับในสูตรนี้ใครนำไปจับก็กินดีด้วยนะครับเนาะ อ่ะก็ มีสูตรนี้สูตรน้ำสัตว์นี่นะครับสูตรน้ำสัตว์ก็เข้าเหมือนกันนะครับ ซึ่งนั่นแหละนะครับเนาะได้เด่น1เด่น2มานะครับ ซึ่งเนี่ย ผมคิดว่าเอ๊ะนะครับมันน่าจะเป็น1กับ2เนาะมันไม่น่าจะเป็น1กับ0ไหวตัวทันนะครับเนาะ <laughs> ที่แรกนี่จะเอาเด่นตัวนี้ นะนี่0นี่ตัด0ออกไป นี่ก็เลยจับ2นะครับมาใส่เนี่ย ก็นั่นแหละที่ผมบอกว่าเด่น1เด่น2นี่เพราะว่างวดก่อนมันคู่กันกับเลขคู่เนาะนะครับ10นี่10นี่ คู่กันกับเลขคู่เนาะในวันนี้ก็เลยนั่นแหละจับให้คู่กันกับเลขคู่ใครนำไปตามอีกก็เข้าอีกนะครับเนาะเข้าไปตรงๆเลยนะครับงวดที่แล้วก็เข้าไปอย่างงวดที่แล้วนี่เป็นในที่ใน03เนาะสูตรนี้ เป็นใน03นะครับตรงๆเลยในงวดที่แล้วงวดล่าสุดเข้าอีกคือแล้วนะครับเนาะ งวดหน้าก็ขอให้เข้าอีกแล้วกันนะครับเป็นสูตรนามสัตว์นะครับเป็นสูตรนามสัตว์เด้อนะครับก็ เลขนะครับก็มีเข้ามีหลุดนะครับเนาะเลขมีเข้ามีหลุดนะ ก็ออกนะครับในที่ใน3 9 1 2 5 9เนาะ นี่นะครับ เขาคือเก่านะครับ1 2เนาะ นะครับเข้า1 2แล้ว0 3นั่นแหละนะครับเนาะก็เดี๋ยวในคลิปถัดไปนะครับเดี๋ยวให้หวยไทยออกก่อนเนาะนะครับเดี๋ยวมาลงสูตรให้ดูกันอีกนะครับสำหรับในสูตรนี้ก็แสดงว่าสูตรนะครับเข้าบนล่างเนาะงวดที่แล้วก็เข้าบนล่างนะครับงวดที่แล้วนี่ ล่างตรงนี้เนาะบนก็จะเป็นในที่ใน99ของสูตรนี้งวดที่แล้วเนี่ย นี่ นะครับ99 99 18 59สูตรนี้มาบนแล้วนะครับนี่ เนาะ สูตรนี้มาบนแล้วนะครับ งวดก่อนก็9เนาะ9มาบน เนี่ย สูตรนี้จะเน้นล่างหรือเปล่าเนี่ยเนาะในงวดถัดไปเพราะว่ามา03ก็ล่าง12ก็ล่างตรงๆเนาะในงวดถัดไปหรือว่าสูตรนี้จะมาล่างแล้วนะครับเนาะอ่ะจะมาบนหรือมาล่างนี่ยังไงก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะครับเนาะอันแหละยินดีด้วยนะครับสำหรับใครที่ติดตามกันไปนะครับสำหรับในคลิปที่เป็นสรุปเนาะนะครับก็มีหลายสูตรหลายคลิปนั่นแหละก็เหมือนหวยไทยนั่นแหละนะครับผมจะมาเน้นๆในชุดสรุปเนาะนะครับนั่นแหละก็เข้าไปนะครับ ในที่ในเด่น2กับ1เนาะ ตอนรูดนี่ขออภัยครับในงวดนี้พลาดไปแล้วเนาะ นะครับ จะเป็น9จะเป็น6 6กับ9นี่ปัญหาเลข6กับเลข9ไม่ดีนะครับเนาะ นะครับเนาะอ่ะนั่นแหละนะครับเนาะก็ ไม่มี1 2เลยเสียดายนะครับแต่นั่นแหละนะครับที่ผมเกริ่นไว้ในเมื่อกี้นั่นแหละนะครับ เม็ดเดียว ใครได้ดูนี่ก็ยินดีด้วยนะครับบางท่านนี่ไม่ได้ดูนะครับ นี่ บางท่าน ไม่ถูกเนาะเบอร์นะครับผู้ใดบ่ถือจักชีวายังเด้อนะครับเนาะเนี่ย ให้ไปเม็ดเดียวเนี่ย เนาะ ฟุกอีกแล้วนะครับเนาะ <laughs> เน้นให้4คู่6คู่ไม่เข้ามาให้เม็ดเดียวนี่เข้าเฉยเลยนะครับเนาะอ่ะนะครับผมว่ามันไม่ใช่เรื่องบังเอิญหรอกนะครับผมว่านี่แหละนะครับเนาะมันอยู่ที่ช่วงดวงขึ้นดวงลงนะครับใครที่ถูกหวยใครที่โชคดีแล้วก็หมั่นทำบุญด้วยนะครับเสริมดวงด้วยครับเนาะเรื่องแบบนี้ใช่ว่าทุกคนจะถูกนะครับขนาดผมให้ไปเนี่ย ให้ไปเม็ดเดียวแค่เนี้ยบางท่านก็ซื้อไม่ถูกนะครับผมก็ไม่รู้ว่าจะว่ายังไงเหมือนกันนะครับผมไม่รู้ว่าจะช่วยยังไงเหมือนกันนะครับเนาะแต่ถ้าใครไม่ถูกบ่อยๆนี่ก็พักสักงวด 2-3 งวดแล้วกันนะค่อยกลับมาสู้ค่อยกลับมาว่ากันใหม่นะครับผมเชื่อว่านะครับดวงก็มีขึ้นมีลงนั่นแหละนะครับเนาะช่วงที่ดวงลงนี่ก็อย่าไปฝืนนะครับก็อย่างไงก็ต้องขอบคุณนะครับสำหรับในการติดตามเนี่ยเลข CMC อาจจะไปซื้อหวยไทยก็ได้นะครับเนาะ <laughs> หวยไทยอาจจะไปซื้อตัวนี้ก็ได้เนี่ยที่ผม CMC ออกมาเนี่ย นี่ แต่มันเหมือนจะหล่นออกมานะครับแต่ผมไม่ให้หล่นนะครับผมก็เลยให้กลับไปที่เดิม 27 เนี่ยอ่ะหรือจะมาในหวยไทยนะครับเนาะอ่ะนะครับหากในคลิปนี้ผิดพลาดประการใดนะครับก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับก็เดี๋ยวหวยลาวพัฒนานะครับก็มาเน้นๆให้เหมือนเดิมแล้วกันนะครับเนาะในที่ใน4คู่4คู่ในงวดที่ให้ไป6 7 1 8 1 6แล้วก็62เนาะนะครับก็พลาดไปนะครับอ่ะนะครับยังไงก็ต้องขอบคุณสำหรับในการติดตามแล้วก็รับชมนะครับหากในคลิปนี้ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งนะครับแจ้งเตือนไว้ด้วยเนาะจะได้ไม่พลาดแนวทางดีแนวทางเด็ดๆนะครับที่มีให้นะครับฟรีๆกันเลยนะครับอ่ะยังไงก็ขอให้ทุกท่านโชคดีแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ